กามปานปอลุงลีนาเลไลเมเล่าก่อหนึ่ง อำลาอำป้องมอลิมต้อง เป็นลูกเมไตมือก็ไว้ ปอตอซาเกิดเลือดเลอไฟ ลุงก็หลูมอแล่นไว้ ตินไว้มือไว้ตินไว้มือไว้กึ่งเป็นแม่เฮือนลี กามปานปอลุงลีนาเลไลเมเล่าก่อหนึ่ง อำลาอำป้องมอลิมต้อง เป็นลูกเมไตมือก็ไว้ ปอตอซาเกิดเลือดเลอไฟ ลุงก็หลูมอแล่นไว้ ตินไว้มือไว้ตินไว้มือไว้กึ่งเป็นแม่เฮือนลี
สู
สังไหน
เมื่อวานในเฮาใจสุซื้อยามาในจ่องสูไลมา
อ๋อเฮาลืมกว่าแล้วอ่ะเออ
ให้สูแนมโลลาใครเฮาตายเลยสูลืมเกนะ
อ่ะมันจะเช่นนั้นก็เมื่อวานได้สูใจเฮากะนำนาเลยเฮากว่าถึงได้กัดก็บ่ลืมไปแล้วเออเฮาได้กว่าซื้อมันมือเลียวหน้าสูน่ะ
โลลาแล้วสูในว่าสูอยู่ในเฮือนเกียสูคุกใจเลยเฮาว่าสูกะตั้งน้องในสูหันของเขียวๆในสูลืมไปเฮาเยาอ่ะสูกะหานางยิ่งก็ไหลหังดีหังเล่าเลยสูลืมเฮาในหาง โลลาโนห้องยักกะได้กี่เฮเกมาห้องใน
อ่ะลืมลอยๆหรออ้าวมือสูเปะไว้ว่านั่นมันลืมต้องอะล่ะ
เมลุงก็ในลีฮักนาอำป้องอำลาลุงเสปอกอำป้องอำลาลุงเสปอกคือตีจังป้องลา มือมีไปลุกลุงปอกกัด เน็ตตักน้ำอับไว้ปันเทียงเน็ตเลียนกว่าสักโค เพื่อสักโคเย้าเอามาตัด ลุงเจหมอกเจลัดใจยิงไตเขา
สวยอาบน้ำสูเซก่อนแลเขาเอาซะเปียวตำไว้แหวงยาวอะสวยกินข้าวสูเซก่อนแลเฮาแฮนไว้กันในเน่สวยสุโคสุโกโมดำเจียนั่นลายเซก่อนแลสุโลกาเหตุการณ์เจียสวย
เฮ้ยเฮ้ย
อย่าไปปอกลาหน้าปอกเจ้าอินน่ะ
อโลเอ้ยลุงลอยลุงลอย
อย่างไร
ลุงลอยเฮาตีออกเฮิรนมาในอโลลุงลอยในฮักลุงลอยเต้นอลุงลอยเฮาตีกว่าการก็สั่งเป็นเต้เป็นนาคารู้อูในโปขวายลุงลอยเฮาอันใน
เมื่อไปหูสังอันมันใจก็ปอกเจ้าเนี่ยมันมีลองตั้งมันน่ะเมื่อหูสัง
มีลองสั่งหลา
อันมันใจก็ปอกเจ้าอันมาในปอกเขาปอกลามันติละเหตุการณ์เฮือนหูใจปอกเจ้าเมื่อหูสังเมื่อหูสังเมื่อหูสัง
ႁဝ်းႁၵ်ႉယဝ်ႉ ႁဝ်းၸွင်ႇဢဝ် ပဵၼ်ႁိုဝ်မႃးၵေႃႈ လူဝ်ႇလႆႈႁၵ်ႉၵိုမ်းဢဝ်။ ႁဵဝ်ႇႁဵဝ်ႇထဝ်ႈထဝ်ႈ ပဵၼ်မေးႁဝ်း ယႃႇပေၵဝ်းၵေႃႉမႂ်ႇ ပေႃးပႅတ်ႈမေးလူင် ထူင်ငိုၼ်းပွင် လူဝ်ႇပွင်ႇၸႂ်ဝႆႉၼႃႈ ၸၢႆးယိင်းၶဝ်။
ၼႄႈ ၶိင်းၼႆႉ ႁဝ်းၶႂ်ႈထၢမ်သူဢိတ်း သူလၢတ်ႈၼႄႁဝ်းသိုဝ်ႈသိုဝ်ႈၼႃႈ။ ႁဝ်းဢဝ်ၵၼ်မႃးၵေႃႈ ပေႃးလႆႈ 40 ပီပၢႆယဝ်ႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈ။ ၼိူဝ်ႉၼင်ႁဝ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇမိူၼ်ၵဝ်ႇၼႆၵႃႈ။
မၼ်းႁိုဝ်ၵႂႃႇမိူၼ်ယဝ်ႉလႃႇ။
ႁူဝ်ၵေႃႈႁွၵ်ႇ လင်ၵေႃႈၵႂၢမ်း ၶဵဝ်ႈၵေႃႈၶွၼ်း ၼိူဝ်ႉၼင်ႁဵဝ်ႇထၢပ်ႇယၢပ်ႇ ပေႃးသူၶဝ်ႈၵၢတ်ႇၵႂႃႇၸွမ်းႁဝ်းၼႆ ၵူဝ်သူဢၢႆပိူၼ်ႈၼႆ ႁဝ်းဝႃႈတႄႉ လႄႈၸႂ်ႁဝ်းၵေႃႈဢမ်ႇလီ ၵူဝ်သူၸင်းႁဝ်းသေ ၵႂႃႇႁၵ်ႉၵေႃႉမႂ်ႇၼႆ ၵၢင်ၸႂ်သူသမ်ႉမီးၸိူင်ႉႁိုဝ်လႃႇၶိင်း။
ပဵၼ်ႁိုဝ်ၵေႃႈယဝ်ႉလႃႈ သူၼႆႉပဵၼ်မေးႁဝ်းလူး ႁဵဝ်ႇႁဵဝ်ႇထဝ်ႈထဝ်ႈၵေႃႈ ပဵၼ်မေးႁဝ်း ႁဝ်းတေဢဝ်တေႃႇၸူဝ်ႈသုတ်းပၢၼ်။ ၼႆႉ ႁဝ်းတေလၢတ်ႈၼႄသူ ပိူၼ်ႈတေဢဝ်သၢဝ်ၼုမ်ႇဢွၼ်ႇ ၼုမ်ႇတုတ်းၼုတ်းမႃးလႅၵ်ႈသူၵေႃႈ ႁဝ်းတႃႇတေဢမ်ႇၶၢမ်ႇလႅၵ်ႈၼေႃႈ။ ယုမ်ႇလႄႈၼႃႈ ယုမ်ႇလႄႈၼႃႈ။
ဝႃႈႁိုဝ်ၵေႃႈ လုင်းလွႆ ဝႃႈႁိုဝ်ၵေႃႈ ပိူၼ်ႈတေဢဝ်သၢဝ်ၼုမ်ႇတုတ်းၼုတ်းမႃးလႅၵ်ႈမေးထဝ်ႈလုင်းၼႆၵေႃႈ ဢမ်ႇလႅၵ်ႈၵၼ်ၼႆၶႃႈ။
ၼႆႉ ၵဝ်တေလၢတ်ႈၼႄမႂ်းလၢၼ် ႁူႉလႆႈၽႂ်တေၶၢမ်ႇငိူဝ်ႈသေလႄႈ တေဢဝ်ဢၼ်ၼုမ်ႇတုတ်းတုတ်းမႃးလႅၵ်ႈဢၼ်ထဝ်ႈႁဵဝ်ႇႁဵဝ်ႇလႃႇ မႂ်းၼႆႉၵေႃႈ သွင်ၼႃႈမၼ်းၼႆႉၵေႃႈ ႁဵတ်းဢဵင်ႈၵဵင်ႈလၢတ်ႈၵႂႃႇမႂ်းႁူႉဢႃႈ။